เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปสรุปสามตัวบนให้เพื่อนๆเนาะนะครับเอาสำหรับสงกรานต์ของเฮานะเอ้ยนะครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มสนุกสนานกันนะครับผมอ่ามีการสาดน้ำกันนะครับเนาะสำหรับในเทศกาลสงกรานต์ในแต่ละบ้านของเฮานะครับก็มีการเล่นสงกรานต์สนุกสนานกันครับเนาะเอามื้อนี้นะครับในบ้านของเราก็สิมีการรดน้ำดำหัวผู้เฒ่านะครับคนสูงอายุนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะครับอ่าเพิ่นก็สิจัด อ่าอยู่ที่ศาลากลางบ้านนะครับประชาชนคนทั่วไปนะครับที่เล่นสงกรานต์หลายๆเนี่ยก็จะไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับแล้วก็รดน้ำดำหัวนะครับขอพรจากผู้ใหญ่จากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเป็นประเพณีที่เราสืบต่อกันมาโดดแล้วนะครับในวันที่สิบห้านี้ก็จะทำทุกปีของวันสงกรานต์นะครับเมื่อนี้ก็เป็นวันที่สิบห้านะช่วงบ่ายสามโมงนี่ก็สิเริ่มนะครับเนาะเริ่ม พิธีแล้วนะครับรดน้ำดำหัวเนาะนะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับขอพรนะครับแล้วก็มีการเต้นฟ้อนรำสนุกสนานกันนะครับจดคำพุละนะครับเนาะสำหรับในมื้อนี้นะครับ แล้วก็มีการ แห่ต้นเงินนะครับแห่ต้นเงินนะครับสำหรับในมื้อนี้เนาะนะครับก็สีไหลพอสมควรอยู่นะครับสำหรับบ้านของแอดเนี่ยก็สีในสงกรานต์สีแห่ต้นเงินนะครับ แห่ต้นเงินไปถวายวัดนี่เยอะมากนะครับเยอะมากในสงกรานต์เนี่ย นะครับผมไหลก็กันร้อนบุญพเวทอีกนะครับในช่วงสงกรานต์เนี่ยทุกปีนะครับทุกปีที่เป็นแบบนั้นนะครับนะครับ อ่ะนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปที่สามตัวบนนะครับ สามตัวบนของเฮานะครับผมในคลิปนี้เนาะนะครับเฮาสิไปที่แต้มรวมสามตัวบนนะครับสำหรับชุดสองตัวบนนะครับเฮาจับมาในสิบห้าคู่ สิบห้าคู่จับโดยแต้มนะครับจับโดยแต้มนะครับ จับโดยแต้มนี่นะครับผมเลขงวดนี้นะครับแต้มชนกันก็มาถึงห้าหกตัวขึ้นกันนะครับหกตัวเลยงวดก่อนก็ได้หกตัวงวดนี้ก็ได้หกตัวเนาะ นะครับ แล้วก็เจ้ามาแล้วนะครับ ตัวที่เข้าแต้มทั้งหมดมีเลขอยู่เก้าคู่นะครับเก้าคู่เฮากระเจ้ามานี่ เก้าคู่นี้เป็นชุดที่เข้าแต้มนะครับอันนี้คือแต้มรวม สูตรเก่าของเขานะครับสูตรใหม่มีสองสูตรหนึ่งกับสองนี่ครับสูตรใหม่ นะครับสูตรใหม่ชนกันเยอะเลยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เจ็ดโตเลยนะครับเนาะเอาไว้ก่อนนะครับตัวนี้ เอาชุดเก่าของเราก่อนนะครับชุดใหม่ไว้ก่อนมันชนกันหลายนะอันนี้หกตัวอันนี้เจ็ดตัวเยอะไปนะครับอันนี้เจ็ดหกตัวนะครับ ชนได้ แปดเก้าคู่นะครับได้เก้าคู่แล้ววันนี้เก้าคู่นี่นะครับหนึ่ง เก้า สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สาม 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 เจ็ด สาม แปดเข้าเอามาจับสามตัว นะครับ นะครับเข้าเอามาจับสามตัวโดยนะครับเข้าใส่แต้มรวมร้อยสิบ นี่คือแต้มรวมร้อยสิบนะครับตัวนี้ แปดศูนย์สองสี่หกแต้มรวมร้อยสิบหลักร้อยกับหลักสิบบวกกันจะต้องได้แต้มแปดศูนย์สองสี่หกนะครับ นะครับเลขหลักสิบของเรามันมีอยู่สามตัวก็คือหนึ่ง สอง สามก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สามตัวนี้ถ้าเอาไปจับใส่หลักร้อยจะได้คู่ไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หลักสิบเป็นเลขหนึ่งหลักร้อยจะต้องเป็นเลขเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเข้าแปดแต้ม นะครับ หนึ่งเก้าเข้าศูนย์แต้มหนึ่งหนึ่งเข้าสองแต้ม สามหนึ่งสามเข้าสี่แต้มหนึ่งห้าเข้าหกแต้ม สามแต้มเนาะอันนี้คือเลขหนึ่งในหลักสิบจะต้องหลักร้อยต้องเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะครับ ถ้าหลักสิบเป็นเลขสองนะครับสองหกเข้าแต้มแปด สองแปดเข้าแต้มศูนย์สองศูนย์เข้าแต้มสองสองสองเข้าแต้มสี่ สี่สองสี่เข้าแต้มหก นะครับถ้าเป็นเลข นะครับถ้าเป็นเลขสองนะครับหลักร้อยต้องเป็นหกแปดศูนย์สองสี่นะครับ ถ้าเป็น เลขสามนะครับ นะครับ ถ้าเป็นเลขสามนะครับหลักร้อยก็จะได้ตัวเดียวกัน นะครับหลักร้อยก็จะได้ได้ตัวเดียวกันกับเลขหนึ่งนะครับก็จะได้ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสาม นะครับจะได้เป็นเลขคี่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็เป็นเลขคี่ทั้งหมด นะครับถ้า ถ้าหลักสิบเป็นเลขคี่หลักร้อยก็ต้องเป็นเลขคี่ ถ้าหลักสิบเป็นเลขคู่หลักร้อยก็ต้องเป็นเลขคู่ จับออกมากันเป็นแบบนี้นะครับเนาะจับออกมาที่เรียบร้อยอันนี้คือคู่สองตัวบนเอามาจับหลักร้อยโดยแต้มรวมร้อยสิบ ได้ออกมาทั้งหมดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับแล้วก็แปด เก้านะครับ เก้าห้าสี่สิบห้านะครับแถบละห้านะครับเก้าแถบก็เป็นสี่สิบห้าชุด สี่สิบห้าชุดนี่นะครับเนาะในสี่สิบห้าชุดนี้สามตัวบนนะครับ นะครับจับโดยแต้มรวมร้อยสิบออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาสองตัว เอาเด่นคู่เด่นสองตัวมาจับ แต้มร้อยสิบได้หลักร้อยออกมาเป็นคู่ชุดสามตัวบนแบบนี้นะครับ ต่อไปเฮาสิไปเบิ้ง หลัก เอ้ยแต้มร่วมสามตัวบน แต้มรวมสามตัวบนนะครับ ไปที่แต้มรวมสามตัวบนนะนะครับ สำหรับแต้มรวมสามตัวบนของเฮานะครับเนาะนะครับเฮาสิไปที่ เอ่อ ชุดสี่ตัว สี่ตัวนะ สี่ตัว สี่ตัวคือตัวนี้นะครับ ชุดสี่ตัวนะ การประมวลผลนะครับนี่คือแต้มรวมสามตัวบนนะครับการประมวลผลใช้หลักร้อยกับหลักหน่วยบนบวกกันนะครับแล้วก็เดินไปสี่ตัวนะครับแปดบวกสามได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ไปสี่ตัวนะครับสี่ตัวสามตัวบนนะครับแต้มร่วมนะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นสาม แปดบวกหนึ่ง แปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นับไปเรียงแต้มไปสี่ตัว เลขออกศูนย์ สอง เก้ามาแต้มหนึ่งนะครับเจ็ด เจ็ด เก้าเข้าแต้มสาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์เข้าแต้มเจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดเข้าแต้มเจ็ด แปด เก้า สี่เข้าแต้มหนึ่ง ห้า หก สามเข้าแต้มสี่ หก แปด เจ็ดเข้าแต้มหนึ่งงวดนี้นะครับหลักร้อยคือเลขหกหลักหน่วยคือเลขเจ็ด หกบวกเจ็ดเป็นสาม สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หกนะครับ สาม สี่ ห้า หกอยู่ในนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสาม สี่ตัวนี้เยอะนะครับเนาะ ถ้าตัดได้นะครับก็ก็ถ้าตัดได้ก็ตัดนะครับ เข้าเสียเอาสูตรมาจับเทียบชนมีอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรห้าตัวนะครับ นะครับสถิติการเทียบชนนะครับเนาะนะครับสูตรสี่ตัวคือตัวนี้นะครับนี่คือสูตรสี่ตัวสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนี่เป็นสูตรห้าตัว ห้าตัว สี่เจ็ดเก้าหนึ่งสาม เห็นไหม ในสูตรที่สองนี่นะครับการประมวลผลนะครับใช้หลักร้อยบนสี่ครั้งนะครับ แปด สี่ สาม สิบสองนะครับ บวกสองคงที่จะได้สี่ครับ ครับแปดเนี่ยหลักร้อยสี่ครั้งเนาะแปดสี่สามสิบสองบวกสองคงที่ นะครับ ก็จะได้แปดสี่สามสิบสองก็ได้สองบวกสองคงที่ก็จะได้สี่ การเดินแต้มนะครับสี่แล้วก็บวกสามบวกสามนะครับบวกสามแล้วก็จะได้เจ็ด เจ็ดบวกสอง นะครับก็จะเป็นเก้า เก้าบวกสองก็จะเป็นหนึ่ง นะครับ หนึ่งบวกสองก็จะเป็นสามนะครับ นะตัวนี้ นะครับจะบวกสองไปทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่มันต้องมีอีกตัวหนึ่งเนาะต้องมีอีกตัวหนึ่ง เอาเขียนมาเบิดเนาะต้องมีอีกตัวหนึ่ง สี่ตัวนะครับสองสี่ตัวมันเป็นห้าตัวนะครับ แล้ววันนี้เราจะเบิ่งตัวที่ชนนะครับ ตัวที่ชนในรอบนี้นะครับชนกันที่หนึ่งสามสี่หนึ่งสามสี่ ชนกันสามตัวนะครับก็มาที่แต้มหนึ่ง ชนกันสามตัวนะครับเข้าแต้มหนึ่งเนาะ นะครับตัวชนนะครับชนสาม สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับชนสามก็คือชนหนึ่งนะ ชนหนึ่ง นะครับ ก็แต้มหนึ่งนะครับ สองศูนย์เก้าเข้าแต้มหนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่ง ได้หนึ่งสองสามสี่สูตรที่สองได้ศูนย์สามห้าเจ็ดเก้า ตัวชนตัวเดียวนะครับชนสามตัวเดียวนะครับ ชนสามตัวเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเรียกว่าเจ็ดเจ็ดเก้าก็แต้มสามนะครับ เจ็ดเจ็ดเก้าแต้มสามก็เข้าไปที่แต้มสามนะครับแต้มสามตัวที่ชนมาตัวเดียวเลยชนตัวเดียว เข้าแต้มสามเลยนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดเก้าสูตรที่สองศูนย์สามห้าเจ็ดเก้าได้ตัวเดิมนะครับศูนย์สามห้าเจ็ดเก้าตัวที่ชนสองตัวเจ็ดกับเก้า ตัวที่ชนเจ็ดกับเก้านะครับมาที่แต้มเจ็ดนะครับ นะครับแต้มเจ็ดเนาะ นะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์เข้าแต้มเจ็ดนะครับตัวนี้เข้าแต้มเจ็ด นะครับ งวดต่อมานะครับ ต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สูตรที่สองศูนย์สามสี่ได้ตัวเดิมนะครับศูนย์สามห้าเจ็ดเก้า ชนกันสามตัวเจ็ดเก้าศูนย์นะครับตัวที่มาก็คือแต้มเจ็ดนะครับชนสามตัวมาหนึ่งตัวแต้มเจ็ดนะครับ สามเจ็ดเจ็ดแต้มเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์หนึ่งสองสามสูตรที่สองได้สี่เจ็ดเก้าหนึ่งสาม ชนสองตัวหนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งกับสามนะครับ เลขออกไปที่แปดเก้าสี่แปดเก้าสี่นี้มันหนึ่งแต้มนะครับเข้าหนึ่งแต้มนะครับ เข้าหนึ่งแต้มนะแปดเก้าสี่หนึ่งแต้ม งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้สองสามสี่ห้าสูตรที่สองได้สี่เจ็ดเก้าหนึ่งสาม ตัวชนคือสามสี่ชนสองตัวนะครับชนสองตัวเลขออกหาหกสามเข้าแต้มสี่นะครับ เข้าแต้มสี่นะตัวนี้นะครับแต้มสี่ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่สองได้สองห้าเจ็ดเก้าหนึ่งชนสองตัวเก้ากับหนึ่ง เลขล่าสุดนี่ออกไปที่หกแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดนี่เข้าแต้มหนึ่งนะ แต้มหนึ่งเข้าแต้มหนึ่งนะครับงวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่งได้ไปที่สามสี่ห้าหก สูตรที่สองได้หก เก้าหนึ่งสามห้า หกสี่ยี่สิบสี่นะครับหกสี่ครั้งหกสี่ยี่สิบสี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสองเป็นห้าตัวที่ชนนะครับสามชนสามชนห้า แล้วก็ชนหกสามห้าหก สามห้าหกนะครับในแต้มรวมสามตัวบนในวันนี้นะครับ ครับแต้มรวมสามตัวบนสาม ห้า หก สามตัวนะครับ อ่ะตัวไหนเข้าแต้มนะครับเราจะมาร์คสีนะครับ ตัวไหนเข้าแต้มนะครับสามห้าหกนะครับสามห้าหกเนาะนะครับ ไปที่คู่ที่หนึ่งและชุดที่หนึ่งเลยนะครับชุดที่หนึ่งคือตัวนี้เนาะนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเจ็ดหนึ่งห้าเนี่ยเข้าหกแต้มนะครับ เจ็ดหนึ่งห้าตัวนี้เข้าหกแต้มนะครับหกแต้มนะครับตัวนี้ หก แปดแปดบวกห้าเป็นสามโอ้ยหกเปอร์เซ็นต์แปดบวกห้าเป็นสามสามแต้ม โอ้ย เขียนทับเลยกันเลยเนาะสามแต้มเนาะสามแต้ม เข้าสามแต้มนะครับตัวนี้เข้าสามแต้มเอาเข้าสามแต้ม นะครับ สามแต้มเนาะนะครับแล้วก็เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้านี่ห้าแต้มนะครับเข้าห้าแต้มตัวนี้ นะครับหนึ่งหนึ่งห้านะครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดแต้มไม่มี นะครับสามหนึ่งห้าเก้าแต้มไม่มีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแต้มไม่มี เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดแต้มไม่มี เก้าหนึ่งเก้าเก้าแต้มไม่มี นะครับหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแต้มไม่มีสามหนึ่งเก้าเข้าสามแต้มนะครับ สามแต้ม ห้าหนึ่งเก้าเข้าห้าแต้มนะครับ นะครับต่อไป หลักสิบเป็นเลขสองนะครับ หกสองสามหนึ่งแต้มนะครับไม่มีนะครับ แปดสองสามเข้าสามแต้มนะครับ นะครับ ศูนย์สองสามเข้าห้าแต้ม นะครับ สองสองสาม เข้าเจ็ดแต้มไม่มีเจ็ดแต้ม สี่สองสาม ห้าบวกสี่เป็นเก้าไม่มีนะครับ หกสองห้า นะครับ เจ็ดบวกหกก็เป็นสามหกสองห้าเข้าสามแต้ม นะครับ แปดสองห้าเข้าห้าแต้ม นะครับ ศูนย์สองห้าเจ็ดแต้มไม่มีสองสองห้าเก้าแต้มไม่มีหกสองห้าหนึ่งแต้มไม่มี หกสองแปดนะครับหกสองแปดก็หกแต้ม ตัวนี้แปดสองแปดแปดแต้มไม่มีศูนย์สองแปดศูนย์แต้มไม่มี สองสองแปดสองแต้มไม่มีสี่สองแปดสี่แต้มไม่มีนะครับ หกสองเก้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดแต้มไม่มี นะครับแปดสองเก้าเก้าแต้มไม่มีนะครับ แปดสอง แปด ศูนย์สองเก้านะครับหนึ่งแต้มไม่มีสอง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 เก้านี้เข้าสามแต้มนะครับ สามแต้ม นะสี่สองเก้านี่ห้าแต้มนะครับห้าแต้มนะครับ แล้วก็ห้าสามสามนะครับห้าสามสามนี่ก็หนึ่งแต้มไม่มี เจ็ดสามสามนี่เข้าสามแต้มนะครับ นะครับ เก้าสามสามห้าแต้มนะครับ นะครับครับ หนึ่งสามสามนะครับหกเจ็ดแต้มไม่มีสาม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 สี่สิบสองสามสามเก้าเก้าแต้มไม่มี นะครับต่อมานะครับเนาะชุดข้างล่างนี่นะครับ ห้าสามเจ็ดนี่ตัวนี้เข้าห้าแต้มนะครับ นะครับ เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดแต้มไม่มีเก้าสามเจ็ดเก้าแต้มไม่มี นะครับหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งแต้มไม่มีสามสามเจ็ดเข้าสามแต้มนะครับ นะครับ ห้าสามแปด นะครับแปดบวกแปดเป็นหกเข้าหกแต้มนะครับ นะครับ เจ็ดสามแปดแปดแต้มไม่มีเก้าสามแปด ศูนย์แต้มไม่มีหนึ่งสามแปด สองแต้มไม่มีสามสามแปดหกบวกแปดเป็นสี่สี่แต้มไม่มีนะครับตัวที่เข้าแต้มนะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับตัวที่เข้าแต้มเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะไล่สีนะครับ เราจะมาร์กสีเนาะตัวที่เข้าแต้ม นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม นะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกชุดนะครับตัวที่เข้าแต้มรวมสามตัวบนนะครับ งวดนี้แต้มรวมสามตัวบนชนมาสามตัวสามห้าหก ก็จะได้ออกมาเป็นดังนี้นะครับเจ็ดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า สามหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้า แปดสองสามศูนย์สองสาม หกห้าหกสองห้าแปดสองห้า หกสองแปดสองสองเก้าสี่สองเก้าเจ็ดสามสามเก้าสามสาม นะครับแล้วก็ ห้าสามเจ็ด สามสามเจ็ด ห้าสามแปด มีอยู่ทั้งหมดนะครับผมทั้งหมดสิบหกคู่นะครับนะสิบหกชุดนะครับ นะครับนี่ก็คือคู่ชุดสามตัวบนนะครับเนาะ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเซียวเพียงสำนีเนาะนะครับได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมมือเนี่ยวันที่สิบห้ามืออื่นสิบหกมือประกาศผลสลากวันเดี๋ยวในช่วงยามเช้าเขาจะมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะฟันคู่เด่นให้นะครับสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนนะครับอย่างละหนึ่งชุดนะครับ สองตัวบนหนึ่งชุดสามตัวบนหนึ่งชุดนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เชียวเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ